7. สัปปุริสทานสูตร ว่าด้วยสัปปุริสทาน 37 ภิกษุทั้งหลาย สัปปุริสทาน8ประการ 1. สัตบุรุษย่อมให้ของที่สะอาด 2. สัตบุรุษย่อมให้ของที่ประณีต 3. สัตบุรุษย่อมให้ตามกาล 4. สัตบุรุษย่อมให้ของที่สมควร 5. สัตบุรุษย่อมเลือกให้ 6. สัตบุรุษย่อมให้เป็นนิจ 7. สัตบุรุษกำลังให้ก็ทำจิตให้ผ่องใส 8. สัตบุรุษครั้นให้แล้วก็ดีใจ ภิกษุทั้งหลาย สัปปุริสทาน8ประการนี้แล สัตบุรุษย่อมให้ทานคือ ให้น้ำและโภชนะที่สะอาด ให้ของที่ประณีต ให้ตามกาล ให้ของที่สมควรให้เป็นนิจ ให้ทานผู้ประพฤติพรหมจรรย์ ผู้เป็นเขตดี บริจาคอามิตรมากมายก็ไม่เดือดร้อน ท่านผู้เห็นแจ้งย่อมสรรเสริญทานที่สัตบุรุษให้แล้วอย่างนี้ บัณฑิตผู้มีปัญญา มีศรัทธา มีใจเสียสละ บูชาอย่างนี้ ย่อมเข้าถึงโลกที่ไม่มีความเบียดเบียน เป็นสุข สัปปุริสทานสูตรที่7 จบ